เวลารู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เจอทันทีทันใดคือโอ้โหจะทำไงกับชีวิตดีฉันอยู่ระยะไหนฉันอยู่ได้กี่ปีซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีหมอคนไหนในโลกนะบอกได้นะว่าคุณอยู่ได้กี่วันกี่เดือนกี่ปี ทุกคนครับวันนี้ผมเล่าเคสคนไข้คนหนึ่งให้ฟังแล้วกัน คนไข้เป็นคนไข้อายุอายุสี่สิบปีครับเป็นผู้ชายที่เรียกว่าเป็นคนทำงานออฟฟิศหนักเองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาชีพคนทำงานออฟฟิศเนี่ยวันๆเนี่ยมันก็ได้เจอปัญหาอะไรบ้างมันดันก็ได้เจอปัญหาคือนั่งทำงานไม่ได้ขยับตัวไปไหนมาไหนตลอดเวลากินเนี่ยก็ไม่ค่อยตรงเวลากินง่ายๆซึ่งคนเนี่ยพอทำงานไปเรื่อยๆมาสักประมาณครึ่งปีเนี่ยสิ่งที่เจอปัญหาคืออะไรครับก็กินแล้วก็รู้สึกว่าปวดท้องจุกแน่นท้องต่างๆนานาไปหาซื้อยากินเองครับซื้อยาตามห้างร้านขายยาคราวนี้เนี่ยอาการที่ว่ามันก็ดีบ้างไม่ดีบ้างมาสักประมาณสามเดือนปรากฏว่าอยู่ดีๆวันดีคืนดีครับทางบริษัทเนี่ยทำการตรวจร่างกายให้ปรากฏว่าคุณหมอเขาก็ตรวจดูแล้วก็บอกว่าคุณมีเรื่องโรคซีดนะก็คือว่าเจาะดูค่าฮีมาโตคริตซึ่งเป็นค่าความเข้มข้นของเลือดเนี่ยผู้ชายวัยสี่สิบปีมันควรจะได้ประมาณสัก สามสิบเก้าถึงสี่สิบ ขึ้นไปเนาะแต่ปรากฏว่าเขาเองเนี่ยได้ประมาณสัก สามสิบสอง สามสิบสาม คุณหมอเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าลองไปตรวจอะไรเพิ่มเติมดูหน่อยไหมคุณอาจจะมีทาลัสซีเมียหรือเปล่าหรือคุณอาจจะมีเรื่องของโรคเลือดอะไรหรือเปล่าเขาเองก็บอกว่าไม่เป็นไรครับคุณหมอขอกินแค่ยาบำรุงเลือดดูก่อนได้ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วงานยุ่งงานมันเยอะคราวนี้ปัญหาคือพอกินไปเรื่อยๆครับอีกสักประมาณ สามสี่ เดือนเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็เริ่มมีอาการถ่ายเป็นสีดำๆคือเวลาเรากินยาพวกยาบำรุงเลือดหรือว่าธาตุเหล็กเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะมีขี้ดำหรืออะไรที่มันมีธาตุเหล็กปนมาได้เขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรจนกระทั่งวันนึงเนี่ยปวดท้องมากก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลเอาอุจจาระคุณมาตรวจดูหน่อยปรากฏว่าก็มีความผิดปกติเนาะเหมือนเหมือนมีอะไรปนมาแต่พอสุดท้ายเนี่ยการตรวจด้วยความละเอียดอุจจาระเนี่ยมีเลือดปนมาจริงก็เลยคุยกับคนไข้ว่าขออนุญาตส่องกล้องดูแล้วกันเนาะคุณหมอก็เลยขอส่องกล้องลำไส้อีกจะได้รู้ว่าคุณเนี่ยไม่เป็นอะไรปรากฏว่าเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดหรือว่าความซวยของเขาเนี่ยก็มาเต็มๆก็คือว่าพบว่ามีก้อนเนื้อที่ลำไส้ฝั่งขวาพอเอาชิ้นเนื้อออกมาตรวจดูก็พบว่ามันเป็นมะเร็งลำไส้จริงๆแหละคุณหมอก็คุยกันค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าวางแผนจะเป็นการผ่าตัดแบบส่องกล้องจะได้ทำให้การพักฟื้นตัวหายไวคนไข้ก็บอกว่าไม่มีเวลาขอไปคิดก่อนเพราะว่ากลัวกลัวว่างานจะไม่ทันกลัวว่ามะเร็งจะกระจายโน่นนี่นั่นสิ่งที่อยากจะบอกกับทุกคนก็คือการผ่าตัดเนี่ยเป็นทางออกเดียวที่จะรักษาในเคสนี้ให้หายได้เขาก็ตรวจมันไม่มีการกระจายไปที่ไหนเราควรที่จะรีบผ่าตัดเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเวลารู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เจอทันทีทันใดคือโอ้โหจะทำไงกับชีวิตดีฉันอยู่ระยะไหนฉันอยู่ได้กี่ปีซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีหมอคนไหนในโลกนะบอกได้นะว่าคุณอยู่ได้กี่วันกี่เดือนกี่ปีแต่ถ้าเกิดว่าเข้ารับการรักษาเนี่ยทางการแพทย์เขามีการเก็บ record ข้อมูลกันเป็นระยะระยะว่าให้ยาเคมีแบบนี้ใช้แสงแบบนี้หรือผ่าตัดแบบนี้จะมีชีวิตอยู่ยืนยาวที่สุดก็เลือก option อย่างเงี้ยให้คนไข้ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเคสนี้เนี่ยสุดท้ายใช้คำว่ากล่อมกันนานครับกว่าจะได้ผ่าตัดมะเร็งลำไส้ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเคสนี้เนี่ยอยู่กับผมมาสิบเอ็ดปีแล้วจากอายุ สี่สิบ ตอนนี้อายุ ห้าสิบสอง ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากบอกกับทุกคนนะ ถ้าปวดท้องกินยาตามร้านขายยาอาการไม่ดีขึ้นเกิน หนึ่ง เดือน ไปตรวจกับหมอเพิ่มเติมนะครับ ถ้าหมอเขาส่องกล้องแล้วเขาดูแล้ว คุณไม่ผิดปกติ ค่อยไปโทษโรคอื่นต่างๆนานา อันเนี้ยก็จะได้ช่วยทำให้ร่างกายคุณเนี่ยกลับมาเป็นปกติดีเหมือนเดิม ฝากทุกคนแล้วกันนะครับ